Vivi จะไปอีกแล้ว ไปเลยวันนี้ เมื่อวานไปกับครอบครัววันนี้จะไป กับเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวถ่ายรูปจะเดินแบบก่อน ไปกับชุด ไปเกิดวันนี้ไปเกิดที่ร้านไทยค่ะไปกับชุดโปรด จังไดวันนี้ วันนี้ ขอลางานอีกนะคะเจ้าปู่ไปแล้วสี่โมงมันก็ไม่ได้ดู ไปเกิดอีกแล้ววันนี้นะคะพรุ่งนี้ก็วันจันทร์ก็มีแต่คนเชิญ ไปจวดๆแล้ววันนี้ ที่ร้านคาราโอเกะเขามี ไปกับ Vivi นะคะวันนี้นะ เอาจังไดนอนี่มือนี่วันนี้ไปแล้ว ปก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 วันนี้ ชุดนี้ชุดเก่ามากแต่เอามาใส่อันนี้ก็ของยาสปัน ของยาสปัน ไปไปกับ Vivi ไหม นางแบบ <laughs> นางแบบจะไป ก็บอกแล้วบอกว่าวันศุกร์เสาร์ไงคะ Vivi บอกว่า Vivi ไม่ได้ดูเดี๋ยวจะดูย้อนหลังนะคะเจ้าปู่ขาลางานก่อนเด้อพนักงานแอดมิน <laughs> แอดมินไป แอดมินไปอุ้ยแอดมินไปเกิดก่อนค่ะ แท้เด้อ <laughs> Vivi จะไป จะไปเกิดนะคะ ไปกับ Vivi ไหม เอ็มกินน้ำกิน ชุดนะโอ้ยวันนี้ไม่ใส่ส้นสูงใส่รองเท้าใหม่สวยไหม หมอลำ อันนี้เราโซฟา นั่งรออีก ยี่สิบนาทีก็จะมีรถมารับไปแล้ว นะคะเพราะว่าเมื่อวานไปกับครอบครัวทั้งคืน <laughs> วันนี้ไป วันนี้ไปกับเพื่อนๆค่ะนัดเพื่อนทานส้มตำค่ะแล้วแต่อยากสั่งอะไรก็สั่งมาที่ร้านไทย วิกเลยจะไปค่ะ กระเป๋าน่ารักคู่ใจ ดูเมื่อก่อนพร้อมพร้อมแต่มีเอาชุดเก่ามาใส่อีกแล้วไปนะคะไปกับ Vivi ไหมไปทานส้มตำวันเกิด Vivi ป้าดหกสิบปี หกสิบขวบ ไปจดจวดกับ Vivi นะคะเพื่อนดูสิ ดูสิพริกพริกพริกฝนมันตกเดี๋ยวหาร่มก่อน กระถางพริกสวยไหมสวยไหมพริก Vivi ฝนตกค่ะออกไปที่สวนไม่ได้ ไปแล้วล่ะ ดังปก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  ไปแล้ว